สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่ธุดงคสถานนะคะ ครบรอบ สามสิบเก้า ปีของธุดงค์เนาะที่ธุดงค์ตั้งขึ้นมาเนาะวันนี้ก็จะมีพิธีกับมุทิตาพระภิกษุสามเณรนะเจ้าที่ไปไปเรียนธรรมแห่ง ที่ไปไปเรียนไปไปไปเรียนพระบาลีที่วัดพระธรรมกายนะเจ้าแล้วนี้เป็นของไอ้ธุดงค์ส่งไปเนาะปีนี้มีเจ็ดรูปนะเจ้า อันนี้ก็คือ วันนี้ก็จะฮับ ทุนการศึกษาเนาะประจำปีเนาะอันนี้มีเจ้าหกต่างๆของเปิ้ลเนาะ อันนี้อันนี้จะเป็นปริญญาธรรมหกประโยคแล้วเนาะแล้วอันนี้กำลังหนึ่งถึงสองเนาะเริ่มเรียนเหมือนเทียบเท่ากับ อันนี้เทียบเท่ากับมหนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็จะเทียบเท่ามสี่มห้ามหกแล้วเนาะของทางสายพระนะเจ้า อันนี้จะเป็นพัดยศของเปิ้ลเนาะ งามมากเลยนะเจ้า อันนี้จะเป็นพัดยศของเปิ้ลจะมีดอกไม้ อันนี้เป็นดอกสดนะเจ้า ดอกสด ดอกเอื้องนะเจ้า แล้วก็ดอกกุหลาบสดๆนะเจ้าสวยงามมาก วันนี้มันจะมีพิธีกรรมหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็น อ่าครบสามสิบเก้าปีของธุดงค์แล้วก็มีกฐินสามัคคีทั่วไทยสามหมื่นวัดเลยนะเจ้า ก็คือเราจะมา เป็นเหมือนกับอุบาสกอุบาสิกาในการที่จะนำร่องเนาะไปทอดกฐินของหลวงพ่อของเราเนาะพระพ่อของเราที่จะอ่า ไปทอดกฐินทั่วประเทศนะเจ้าสามหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศนะเจ้า อันนี้คือ ป้ายเนาะนี่เขาได้ทำบุญตอนเช้าโดยเดินสายๆเขาจะร่วมพิธีช่วงปฏิบัติธรรมเนาะ ของอาคารของหลวงปู่นะเจ้าเดินสักกรรมนะเจ้าค่ะ อันนี้คือการถวาย
ขอประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ปัจจัยไทยธรรมนะเจ้าให้กับพระ สองฝั่งซ้ายขวานะเจ้า
โครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยสามหมื่นวัด
คนเยอะมากเลยเนาะวันนี้ วันสำคัญครบรอบสามสิบเก้า ปีของธุดงค์แล้วก็มี
วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดกันยายนณ
ถวายทุนการศึกษาให้พระบาลีนะเจ้า
ธุดงค์สารนานะครับ
แล้วก็ ถวายสลักพัดตัวเนาะ
ท่านใดต้องการร่วมโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วสามารถติดต่อสอบถามได้ที่จุดรับบริจาค
วันนี้คนเยอะมาก สบายใจอิ่มบุญนะเจ้า นี่คืองานถวายสลักพัดนะเจ้าจะมีสลักพัดเรียงกันเป็นแนวยาวเลยนะเจ้าเดี๋ยวก็จะ
พระเห็นโยมก็ปลื้ม โยมเห็นพระ พระก็ปลื้มหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นพระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญ
นิมนต์ พระเนาะพระมารับ รับสลักพัดเนาะก็จะมี
กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรูปเลยทีเดียวเต็มพื้นที่นะครับเหลืองอลามเลยนะครับเราก็จะปลื้มอกปลื้มใจ
มีคนเข้ามาไปเติม เอ้นี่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  ก็จะมีแบบนี้เนาะ
พระภิกษุสงฆ์
อันนี้ก็จะเป็นแบบซองปัจจัย
เห็นพวกเรานะเต็มพื้นที่ปึ๊บเลยนะครับท่านก็จะปลื้มอกปลื้มใจ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไทยธรรมต่างๆเนาะ ที่จะถวายให้กับพระนะเจ้า
นี่แหละครับพระปลื้มโยม
เนาะนิมนต์
โยมปลื้มพระก็จะช่วยกันหล่อรวมพระพุทธศาสนา
เจ้าจะมีเรียงกันเป็นแถวแนวยาวไปเลยนะเจ้าอันนี้คนรวมกันนะเจ้าคนนี้ก็จะตั้งใจมา
ให้สูงเด่นเป็นสง่าต่อไปนะครับ และตรงนี้ก็เชิญเลยนะครับพื้นที่เรากลางยังว่างอยู่เนาะ
แป๊บก็จะเยอะหน่อยวันนี้จะมีงานบุญใหญ่คือถวายสลากพัดเนาะ
อ่า นะเชิญได้เลยนะครับ
อันนี้จะนิมนต์พระเปิ้นมารับ
เดี๋ยวอีกสักครู่
รับสลากพัดไปเนาะ
อีกสักครู่นะครับ
ก็จะมีซองปัจจัยเนาะ
เราจะได้มาร่วมกัน
แล้วก็มีตะกร้าตะกร้านี่ก็จะมีเป็นของใช้
สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยนะครับเพื่อเป็น
ต่างๆมีคน มีสองฝั่งนะเจ้าทั้งซ้ายและขวา
สัญญาณ ปฐมฤกษ์ในการสั่งสมบุญในพิธีการภาคบ่ายนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะมีพิธีมอบทุนการศึกษาภาคบาลีเนาะ
ซึ่งบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้ก็เป็นปฐมเทศนา
คือกับสามเณรที่เปิ้นไปบวชเรียนที่วัดพระธรรมกายนะเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
รวมกันโอเคเจ้าเจ้าอันนี้คือภาพเปิ้นก่อนนั่งประจำตีตีเบอร์ที่ได้ได้ไว้นะเจ้าเริ่มเต็มเรียบร้อยละคนก็เริ่มเยอะแยะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆการถวายสลากภัตเนาะ ภาพสวยงามมากเนาะ